ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ตั้งอยู่บนที่ราบระหว่างแม่น้ำมูลกับเทือกเขาพนมดงรัก จึงมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มีลำห้วยขนาดใหญ่หลายสาย หล่อเลี้ยงชุมชนมาตั้งแต่โบราณ โดยเฉพาะหนองโชคหรือหนองบัว จากภาพถ่ายทางดาวเทียม จะพบแนวคูน้ำคันดินทอดยาวเป็นช่วงๆ มีนิทานเล่าขานจากปู่ย่าตายาย สืบทอดกันมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น คือเรื่องสังข์ศิลป์ชัย แสดงถึงความรักความห่วงใยของบุคคลในครอบครัว และความกตัญญูกตเวทิตา ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์รักษา ไว้ให้ลูกหลานภูมิใจสืบไป